โอเคนะครับ อันนี้เราก็จะทำท่าเดินหน้าถอยหลังทางแคบนะครับ วิธีการขับที่จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ หูกระจกอยู่แนวเดียวกันกับขอบทางนะครับ หมุนสุดได้เลย โอเครอให้หน้าตรงก่อนนะครับ ขึ้น2โอเคมองขวานะครับ ชี้ขอบทางนะครับ หูกระจกหมุนสุดได้เลยนะครับทีนี้มองข้างหน้า นับ2ทีนี้ข้างหน้าไม่มีอะไรละ มองซ้ายครับ หูกระจกเหมือนเดิม ชี้ขอบทางนะครับ หมุนสุดได้เลย โอเคทีนี้เราจะตรงไปจอดนะครับ ห้ามตกขอบทางนะครับข้างหน้า นะครับ โดยการมองจากเส้นด้านซ้ายมือนะครับ ให้อยู่แนวเดียวกันกับหน้ารถนะครับ เราก็หยุดได้พอดีนะครับต่อไปเราจะถอยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะถอยไปด้านซ้าย นะครับ มองจากกระจกนะเราต้องใกล้ นะครับ ห่างจากกรวยนะครับ ตัวรถห่างจากกรวย 2 คืบไม่เกินศอกนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ ที่จะเปิดประตูถึงนะครับ แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆนะ2 คืบไม่ชนนะ แต่1 คืบมีสิทธิ์ชนนะ อันนี้1 คืบนะ ก็ยังไม่ชนอยู่ดีแต่หลังจากนั้นก็มองอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้เห็นมุมถนนอีกข้างหนึ่ง โอเค เห็นมุมแล้วก็ไปต่อนะครับ โอเคไปเรื่อยๆนะครับ ที่จะเปิดประตูถึงมุมครับ ก็คืออยู่แนวเดียวกันกับล้อนั่นเอง ไป นะครับ หลังจากนั้นไม่ต้องมองครับ มองอีกข้างหนึ่งได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นมุมของถนนอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะหยุดเหมือนเดิมนะครับ ขึ้น2 รอบครับ ป้องกันงงนะครับ2 รอบถอยต่อครับ โอเคตอนนี้มุมพอดีไหมครับ ระยะพอดีไหม ไปถ้าพอดีก็ไปต่อนะครับ2 คืบไม่เกินศอกนะครับ ที่จะเปิดประตูถึงมุมพอดีนะครับ ก็หมุนได้เลย โอเคหมุนสุดไม่มองแล้วนะ มองอีกข้างหนึ่งได้เลยครับ โอเคเรามันก็จะเริ่มกับขนานกับถนนที่เราจะไปนะครับ โอเคไปเรื่อยๆขนานแล้วหยุดก่อนนะครับ โอเคเราขึ้น2ครับไปต่อนะครับ ถ้าสมมติว่ามันจะเบียดในลักษณะนี้นะครับ เราจะหมุนออกนะครับครึ่งรอบครับ ถ้าหมุน1 รอบเนี่ยมันจะชนเลยนะครับ น่าจะเบียดแทนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ดูไม่ชนแล้วคืนครับ ไปต่อได้เลย ยาว อันนี้วิธีการถอยยาวนะครับ ไปเรื่อยๆตอนนี้รู้สึกว่ามันออกจากขอบทางหรือไม่ขนานนะครับ แก้เอานะครับหมุนครึ่งหนึ่ง ขนานแล้วก็ไปต่อนะครับ โอเค